แล้วยากไหมคะกับการประสานงานติดต่อรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการที่จะมาช่วยกันในครั้งนี้ค่ะ
เอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยเต็มใจอยู่แล้วนะคะเพราะเราพบกันทุกเดือน
ค่ะ อ๋อค่ะ
พี่พี่สุเทพวงศ์คำแหงท่านเป็นนายกสมาคมนักร้อง
ค่ะ
ท่านก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาได้หลานสองท่านค่ะแล้วก็
หลานแล้วนะ
ค่ะค่ะแล้วก็รุ่นรุ่นหลานแล้วนะคะน้องนัทน้องต้นและที่จะลืมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคือคุณลูกเกดเมธินีกิ่งพยมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นคู่ขวัญกันเลยนะคะเพราะว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่อเมริกาที่นิวยอร์ก
ค่ะ อ๋อค่ะสนิทกันมาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ สนิทกันมาก่อนค่ะคอนเสิร์ตแปดปีที่แล้วลูกลูกเกดก็ร่วมงานด้วย
ค่ะ มาช่วยด้วยเหมือนกันอ๋อห่างหายจากคอนเสิร์ตครั้งเดิมไปแปดปีเลยทีเดียวเหรอคะ
ค่ะ แปดปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอ่อใช้เวลาเตรียมงานคอนเสิร์ตนี้นานไหมคะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
เตรียมไว้เนิ่นๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาถามคุณรุ่งฤดีกันต่อเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปถึงแขกรับเชิญทุกท่านเลยนักร้องกิตติมศักดิ์ทั้งหลายนะคะเริ่มต้นจากคุณสุเทพวงศ์กำแหงกันก่อนนะคะในฐานะสมาคมนักร้องนายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยค่ะคุณอานี่งานเยอะกว่าศิลปินดาราเอง
ก่อนก่อนอื่นต้องขอบอกว่าผมไม่ใช่กิตติมศักดิ์นะครับ เพราะนักร้องกิตติมศักดิ์คือนักร้องที่ไม่ต้องการเงิน
<laughs> อ๋อค่ะขออภัยค่ะ
ใช่ครับคุณเพื่อนก็บอกว่าผมยังเป็นนักร้องที่รับเงินอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัย
ขออภัยคุณคุณอาด้วยค่ะ
ครับ กิตติมศักดิ์หมายถึงว่าเป็นเชิญมาแล้วก็รับเพียงแต่รับซองเปล่าเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
แต่อย่างเราเรารับเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออภัยท่านโฆษกก็จะต้องบอกว่างานของคุณรุ่งฤดีนี่เราตั้งใจช่วยกันเพราะเรารู้ว่าเธอมีความสามารถมากและช่วงหลังนี่พอมีเวลาว่างก็น่าจะทำคนอื่นก็ทำแล้วตัวเองไม่ทำก็ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งนิสัยใจคอคุณรุ่งฤดีนั้นทุกคนรักทุกคนก็อยากให้ความช่วยเหลือเราก็คิดว่าสิ่งที่สิ่งใดที่คุณรุ่งฤดีปรารถนานี่เราคงจะช่วยให้ความปรารถนาสำเร็จให้ได้ก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีงดงดงามซึ่งกันและกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นสาระสำคัญที่สุดที่คุณรุ่งฤดีพูดถึงเมื่อกี้ก็คือการที่เรากำลังจะสร้างสถานที่อยู่อาศัยของสมาคมซึ่งเรายังไม่มีที่ยังไม่มีเงินเพียงมากเพียงพอนะครับก็มีเราได้อาศัยที่ของสมาคมดนตรีเราจะขออาศัยที่ของท่าน
ค่ะ
ช่วยกันทำสถานที่อยู่ด้วยกัน ก็คงจะเป็นเรื่องที่งดงามในวันข้างหน้าเพื่อ เด็กรุ่นหลังของเราจะได้ใช้ที่ตรงนี้เป็นที่ศูนย์รวมในการพบปะ พูดคุยกัน ปรึกษาหารือกันในเรื่องงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณสุเทพวงศ์กำแหงเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ขอขอโทษนะคะ
ค่ะ
ก็อีกท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่เราจะขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะออกรายการวิทยุให้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่มาร่วมงานในครั้งนี้
ค่ะ
ค่ะ คุณพงษ์พันธ์ค่ะ ขอเชิญด้วยนะคะ พอดีคุณพงษ์พันธ์มาอยู่รับสายตา
อ๋ออยู่ด้านโน้นอ๋อค่ะ
อยู่รับสายตาเรามองแต่ด้านนี้มองหาคุณพงษ์พันธ์ไม่เห็นค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอเชิญคุณพงษ์พันธ์ข้างหน้าเลยนะคะ บนเวทีค่ะ
เก้าอี้พอไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ขอน้องตูนค่ะ รายการคุณพงษ์พันธ์มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ไม่เคยลืมนักร้องรุ่นเก่าๆของพวกเราเลยค่ะเปิดให้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่คุณสุเทพบอกนะคะว่าเรากำลังหาเขาเรียกว่าที่มั่นคงของสมาคมนักร้องนะจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าสามสมาคมอยากได้ที่หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสมาคมนักร้องสมาคมนักดนตรีแล้วก็รวมถึงสมาคมนักข่าวบันเทิงก็อยากได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องมาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกันสักครั้งหนึ่ง
อยากขอโทษค่ะยังมีคุณเศรษฐาศิระฉายา
ค่ะ อาต้อยมาแล้วเหรอคะ
เอ่อวันนี้ติดละครนะคะเอ่อเป็นนายกสมาคม
อ่าใช่ค่ะอาต้อยยังไม่ อ่าศิลปินนักแสดงอาวุโสค่ะเป็นประธานค่ะค่ะ
อาวุโสเอ่อค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็มาถึงศิลปินแห่งชาติท่านที่สองกันนิดนึงนะคะคุณจินตนาสุขสนิทค่ะได้กล่าวถึงความในใจสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่า พอได้ทราบข่าวว่าคุณรุ่งฤดีจะจัดคอนเสิร์ตนะคะ ก็รู้สึก ชื่นชมและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะได้จัดคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่ง เพราะครั้งที่แล้ว คุณรุ่งประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ มีแฟน มากันมากมายเลยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้คงจะเหมือนครั้งแรกนะคะ เพราะคุณรุ่งฤดีไม่ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่ค่ะ ก็ขอเอาใจช่วยคุณรุ่งค่ะ ให้ประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณจินตนาสุขสนิทเป็นอย่างยิ่งมาถึงท่านนายกสมาคม ดนตรีแห่งประเทศไทยกันบ้างคุณอาวินัยพันธุรักษ์นะคะเพิ่งจัดพระพิฆเนศทองพระราชทานผ่านไปตุ้มๆต่อมๆจนจัดได้สำเร็จแล้วล่ะค่ะคราวนี้ก็มาถึงเรื่องราวของคอนเสิร์ตบ้างค่ะ
ครับ ตั้งแต่ทราบว่าพี่จะ จัดคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็ ได้เล่าถึงประสบการณ์ที่พี่รุ่งเคยจัดมานะครับ ก็พี่รุ่งนี่เป็นเป็นเป็นนักร้องหนึ่งในดวงใจที่ผมประทับใจนะครับเพราะว่าเพลงหลายๆเพลงที่พี่รุ่งร้องเนี่ยอยู่ในใจผมเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นเพลงที่ ครูผมเองนะครูพยงมุกดาเป็นผู้แต่งเพลงให้พี่รุ่งร้องหลายเพลงด้วยกัน ระหว่างผมนะครับถึงแม้จะเป็นอยู่ในอยู่สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย แต่ว่าผมก็เป็นนักร้องด้วยที่ผมเนี่ยเหมือนกับ หมวกสองใบนะครับ
ค่ะ
เพราะยังไงก็ถึงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นพูดยังไงก็ก็รับทราบถึงกันหมดพวกเรานี่จะ มีความสัมพันธ์เหนียวแน่นนะครับระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นกลางเนี่ย ก็มีอะไร เราจะถึงกันหมดแล้วเราก็ช่วยเหลือกันทุกครั้งเป็นที่ประทับใจตลอดมานะครับผมก็อยากจะฝากให้ น้องๆสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์งานนี้นะครับให้ให้ให้เยอะๆให้แฟนเพลงมาร่วมกันหาความสำราญและความสนุกกันในคอนเสิร์ตพี่รุ่งวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับผมเอาใจช่วยครับพี่ครับ
ค่ะ ก็ได้คงได้ฟังเสียงเพราะๆของคุณวินัยด้วยนะคะค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ มาถึงอีกท่านหนึ่งค่ะ แฟนคอนเสิร์ตก็จะขาดท่านนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเชิญคุณจิตติมาเจือใจกันก่อนนะคะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนนะคะ จิติมารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ ร่วมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่รุ่งฤดีคนหน้าเดิม ถ้าเกิดไม่ได้ ร้องในคอนเสิร์ตนี้ คงรู้สึกว่าแหมมันมันพลาด เพราะว่า คนให้ความสนใจมากเท่าที่สำรวจเรตติ้งแล้วนะคะ บัตรหมดแล้วใช่ไหมคะพี่ลุงขา อ๋อยังนะคะ
เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ
อ่า ถ้ายังถ้ายังก็ช่วย ลงแล้วก็ สื่อให้เต็มเลยนะคะ ให้ล้นโรงละครแห่งชาติเลยค่ะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ค่ะ ค่ะซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ต
เมเจอร์ทุกครั้ง
เมเจอร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มาถึงท่านหัวหน้าวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ คุณโฉมฉายอรุณฉานก็เช่นเดียวกันค่ะ งานดนตรีแบบนี้จะขาดคุณโฉมฉายไม่ได้เลยนะคะ